ปันสุขแห่งปีกันต่อครับกับสุดยอดผู้ร่วมรายการปัญญาปันสุขสุดประทับใจในหัวข้อ สูงวัยหัวใจสู้ ซึ่งคนสุดท้ายก็คือลุงล่าของเรานี่เองแหละครับชายชราที่เสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ
เก้าก็เกิดน้ำท่วมดินโคลนถล่ม
อ๋อ
ครับ
อ๋อที่ที่ที่
ที่น้ำตะน้ำลีครับ
จังหวัด
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์มันข่าวดังเลยอะ
ครับ ครับนั่นแหละครับ
ข่าวดังตอนนั้นสี่เก้าใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
สมัยก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหม ลุงล่ะ
เป็นอปพล
เป็นอปพล
โอ้มันคืออาสาบ้างแองเลยสิ
ตอนนั้นแข็งแรงไปงัดหินงัดไม้ครับ
อ๋อไปช่วยเขา
ครับช่วยเขา
อ๋อก็มันเกิดเหตุครับ
ครับทีนี้มันหลังยอกครับ
หลังยอกรู้ตัวว่าหลังยอกลงขาแล้วอ๋อ
ครับ ครับ แล้วลงขาวืบเดียวไม่ไม่รู้สึกเลยขา
เอาแล้วไงต่อครับ อ๋อ
มันร้อนวืบลงขาแป๊บเดียว
แล้วมันลงเลยนะ
ครับลงเลย
โอ้ย ครับแล้วหมอบอกไหมว่าจะ
หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท
โอ้ โอ้แล้วหมอบอกว่าจะหายให้อะไรไหมหรือว่าซื้อซื้อสิ
หลัง ครับ หมอเชียงใหม่ก็บอกว่าลุงทำใจได้เด้อ
โอ้
คิดอยากจะทำงานหาจะหาไอ้ของที่มันเบาๆที่เรานอนทำได้
ครับ ดูสิ
ครับก็บังเอิญ เปิดทีวีดู
ครับ
ก็เห็นเขาเอาไอ้กะลาเนี่ย
โอ้อันนี้เลย
เออเอาเอามาโชว์เออเราเห็นแล้วก็โอ้แม่มึง
โอ้ เออเออ
ดูเขาเอากะลามาทำ
เออเขาแม่มึงแล้วนะแม่มึงแม่มึงนะเขาเริ่มคุยกันแล้วนะ
เราเราทำด้วยไม่ดีเหรอ
ครับ ครับเออ
เนาะ เออทำมาทีละนิดละหน่อย
สู้จริงๆชิ้นแรกอะไรจำไม่ได้จำได้ไหมฮะจำได้ไหมฮะ
กระบวยครับ
กระบวย
ครับ
คืออันไหนอันนี้เหรออันนี้เหรอไอ้ที่โชว์เนี่ยนะ
ครับอันนี้แหละ อันนี้แหละครับ
โอ้โห
แต่ยังยังไม่มีลายนะ
เรายังไม่มีลายนะโอ้โหปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะนี่กระบวยช่วยชีวิตนะอย่างน้อยให้เรารู้ว่าเราทำได้อย่างน้อยก็เป็นเงินเป็นทองได้อย่างน้อยก็ช่วยภรรยาอะไรต่ออะไรขึ้นมาได้นะ
ครับ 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 ครับ
สุดท้ายลุงล่าก็ได้มาเจอกับกะลามะพร้าวเหล่านี้ และตัดสินใจทำมันเป็นอาชีพ จนสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทางเราก็ปันสุขแบบจัดเต็มไปเลยครับ
อ้าวเปิดออกมา คุณลองดูนะเห็นไหมเห็นไหมผมบังเปล่าค่อยๆดูนะ โอ้โห เห็นแล้วยังไงโอ้เห็นยังไงบ้างครับ
ครับครับเห็นภูมิใจมากครับ
นะ
มันก็ช่วยให้เบาแรง
ใช่ไหม
เยอะครับ
และนี่ก็คือของปันสุขที่ลุงล่าได้รับครับ แต่นอกจาก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อย่างนี้ดีกว่าโอ้ยขนลุกเลยอย่างนี้ดีไหมขนลุกเลยไหม
ครับดีมากครับ
ไหมพี่กุ้งโอ้ยอย่างนี้ลุงลองไปดูสิอ่ะไปไปด้วยตัวเองสิ
ครับ
ไปแล้วนะเออไปเลยไปถึงนู่นเลยโอ้หยุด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 แล้วหยุดหยุดหยุด
อ๋อวันนั้นออกรายการแล้ววันต่อมามีคนโทรมาออเดอร์มาเยอะเลยเป็นที่น่าพอใจมาก
เยอะมาไม่หยุดเลยค่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งลูกสาวรับไม่ทันเลย ที่ตอนนี้ยังเป็นร้อยกว่าลาย
โอ้โห จะทำทันไหวไหมเนี่ย <laughs> นี่กำลังฮึดสู้เท่านี้แล้วจะได้ขายของดีแล้วก็เลยโอ้ดีใจมากเลยวันนั้นนะภูมิใจ
ลูกค้าค่อนข้างจะเยอะเราก็เริ่มจะทำสินค้าส่งตามออเดอร์ให้ลูกค้าตามคิวตามคิวที่
เนื้อตัวหมดเลยอะ <laughs> เร่งเร่งเร่งทำ จะเอาหลายเจ้าเลยอะทำไม้เกาหลังอยู่สี่วันสี่วันห้าร้อยอัน สี่วันก็ได้ห้าพันก็ตกวันละพันกว่าบาท ดีมากๆเลยตรงนั้นอะ ก็นอกจากคนในครอบครัวแล้วก็มีของเครื่องมือที่ได้มาแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้แหละ รักมาก แต่ก็ทำความสะอาดตลอดเนี่ยไม่ให้เก่าเลย โอ้ไอ้ตัวนี้มันมันคู่ชีวิต มันใช้ได้ดีมาก เราจะไปไหนมาไหนก็สะดวก อันนี้ไม่ต้องเข็นมันสบาย เบาแรง สะดวก
เหมือนชีวิตของลุงล่ากำลังจะดีขึ้นแล้วแหละครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อน้ำป่ากลับมาซ้ำเติมชีวิตลุงล่าอีกครั้งเช่นกัน
วันที่ยี่สิบสองสิงหา ประมาณตีสอง มันขึ้น ตอนมันมามาครั้งแรกมันมันมาตอนเที่ยงคืนมัน มายังไม่ถึงมันก็มายังลุ่มๆพอมันใกล้ตีหนึ่งมันเลียเข้าพวกนี้แล้วเรียบเรียบเรียบเข้าบ้านแล้ว
น้ำมานี่ น้ำมันเยอะเนาะเยอะกว่าปีสี่เก้าอีก
ขึ้นบันไดชั้นสองสามขั้นแล้วไปไหนไม่ได้เลยจุกกันอยู่บนบ้านอย่างเดียวน้ำรอบล้อมหมด
คือข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดก็คือในบ้านเราจะเก็บแทบไม่ทันเลยทั้งหมดค่ะ แต่คุณพ่อก็ยังคงห่วงข้าวของที่ได้มาจากทางรายการมูลนิธิเวิร์คพอยท์ค่ะ คือจะบอกว่าเอ่อเก็บให้ได้ให้ทันทุกทุกอย่างที่ได้มาจากที่นู่น คือตัวที่ห่วงที่สุดคือรถวีลแชร์ค่ะ
ลุงก็บอกให้ลูกๆให้เก็บของเครื่องมือเครื่องใช้ ที่เราทำงานที่ได้มาจากรายการนะรีบๆเก็บเราจะได้ไปทำมาหากินต่อได้
โทรทัศน์ก็อีกตัวนึง จม <laughs> ลอยหมดตู้เย็นหม้อหุงข้าวก็ลอยเต็มบ้านเลยแหละ
คือครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้สิ่งที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะทำให้ให้
ตลอดตอนนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้ผมขอเวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะหากะลามาทำให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมยินดีรับใช้เสมอ ขอขอบคุณมากนะครับ
ในวันนี้ครับถึงแม้โชคชะตาจะซ้ำเติมชีวิตของลุงล่าอีกครั้งแต่ลุงล่าก็ไม่เคยท้อครับยังพร้อมที่จะสู้หากยังมีกำลังใจจากลูกค้าให้ลุงได้มีอาชีพต่อไปถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมกลับไปอุดหนุนลุงล่าตามแถบข้างล่างนี้กันอีกครั้งได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวปันสุขของบรรดาสูงวัยหัวใจสู้ที่เราได้คัดเลือกมาให้คุณผู้ชมได้ประทับใจกันอีกครั้งต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับพวกเขาอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจที่ไม่มีวันยอมแพ้ตั้งหากเลยครับก็หวังว่าเรื่องราวของพวกเขาจะทำให้คุณผู้ชมมีกำลังใจมากขึ้นและสู้ต่อไปในวันข้างหน้าได้นะครับและในวันพรุ่งนี้เราก็ยังอยู่กับเทปพิเศษปันสุขแห่งปีแต่จะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามกันครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ